ชั่งใจให้ดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของพิธีกรรมต่างๆแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับ ผมมองว่าจารีตประเพณีส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการบ่มเพาะ ศิษย์หรือคนในที่เข้ามาในสำนักให้เป็นคนดี สังเกตมันจะไปเทียบเคียงกับงานวิจัยหรือตำราหลายๆเล่มที่เขียนในปัจจุบันนะครับว่าคนไหนที่ฝึกมวยแล้วเนี่ยลูกศิษย์จะเป็นคนดีเชื่อฟังคำสั่งสอนครูบาอาจารย์มีเมตตากรุณาต่อคนอื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนมีความเคารพนี่แหละมันจะมีการสะท้อนออกไปในวงลักษณะอย่างนี้ แต่ว่ามันก็อยู่ในวงขอบข่ายศาสตร์วิชามวยไทยโบราณนะครับ ก็โอเคนะสำหรับ EP นี้เราก็คุยกันยาวเลยนะครับเกี่ยวกับการครอบครูนะครับวันนี้ผมครูแดนแล้วก็น้องโอ๊คก็ขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับ ครูแดนมวยพญาพิชัยดาบหักด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ